เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นเทศกาลกินเจนะคะมหกรรมถือศีลกินเจของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้านี้ค่ะวันเสาร์นะคะเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมแล้ว เรามาเจอแขกสำคัญนะคะ พันธมิตรของเทศกาลกินเจของจังหวัดอุบลค่ะซ้อมมะลิวัลย์แห่งห้างยงสงวน ห้างใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเจริญธรรมค่ะซอค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้พอดีมาแบ่งผักจาก อ่า อ่า กลุ่ม กลุ่มสีเขียวนะคะ กลุ่มของ Boonniyom ซึ่ง อ่า ได้รับผักที่เป็นธรรมชาติ เป็นไร้สาร เป็นอะไรที่มีความสุขที่เราได้ อ่า รับผักดีๆนะคะ ไปเพื่อประกอบอาหารการกินในเทศกาลกินเจนี้ค่ะ ที่ ที่ยงสงวนของเราก็มีการ อ่า ทำมาทุกปีเกือบ สามสิบ ปีแล้ว และได้ ได้รับผักที่ปลอดสารไร้สารก็ไปประกอบอาหารให้ อ่า ประชาชนให้ อ่า ลูกค้านะคะ ทุกคนกินเจกันค่ะ ในเทศกาลกินเจวันนี้ค่ะ <laughs>
ได้ข่าวคราวว่าพืชผักมีราคาแพงค่ะที่ยงสงวนเนี่ยมีนโยบายนำผักไร้สารพิษแล้วก็พืชผักทั่วไปที่ต้องซื้ออะค่ะมันมันกระทบกับนโยบายของที่ทางร้านไหมคะ
ค่ะ เพราะว่า เอ่อ แต่ละปีที่เราจัดเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะเริ่มต้นที่กับข้าวถุงละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ เพื่อที่ให้ อ่า คนทั่วไปจับต้องได้ ได้พื้นฐานค่ะ ทำอาหารพื้นฐานที่เขากินได้นะคะ แล้วก็ผักจะแพงขนาดไหน เราก็ต้องทำในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ แล้วผักบางอย่างก็ไม่แพงอะ ไม่ใช่จะแพงผักไปทุกอย่าง ไปผักพื้นบ้านเราเช่นผักโขม ผักกูด เอ่อ ฝักยาวพื้นบ้านของเรา ฟักแฟงก็ไม่ได้แพงมากอะ เราก็สามารถที่จะเอามาผสมผสานเพื่อให้มันไม่แพง และ และถ้ามัน มันถูกแล้วผู้คนได้กินอยู่ดีมีสุขได้กินอย่างอิ่มอก อิ่มบุญอิ่มใจอย่างนี้เราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นว่าเราต้องได้กำไร แต่เราต้องการที่จะจัดเทศกาลกินเจเพื่อให้ทุกคนได้ถือศีลกินเจในเทศกาลเพื่อลดเว้นการกินเนื้อสัตว์เพื่อหมื่นหมื่นชีวิตรอดตายอย่างนี้อะค่ะ
หลายคนบอกว่าเหมือนเทศกาลกินเจปีนี้พิเศษตรงที่ว่าบ้านเมืองเรามันเดือดร้อนนะคะทั้งน้ำท่วมทั้งมีเรื่องทำให้สะเทือนใจเยอะมันได้เหมือนทำบุญให้กับประเทศด้วยซ้อเห็นกับความคิดเห็นด้วยกับความคิดนี้ไหมคะ
เอ่อ ก็จริงๆเราเหมือนทำบุญนะคะ เพราะทุกคนมีความไม่สบายใจเนาะ แล้วทุกคนเนี่ยก็ต้องมีความที่จะทำยังไงให้เรามี เอ่อ ความสบายใจแล้วให้ผ่านพ้นในแต่ละช่วงชีวิตไปได้ เพราะฉะนั้นการถือศีลกินเจก็เป็นหนึ่งใน ตัวให้กำลังใจเราเองนะคะ ว่าเราได้ทำบุญ ได้ถือศีลกินเจ ได้สวดมนต์ภาวนา ได้อยู่กับตัวเอง ได้ละเว้น อันนี้ก็เป็นตัวที่มาให้เราผ่อนคลาย ถึงแม้จะมี อ่า โศกนาฏกรรมหรือจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม แต่เราจะทำยังไงได้ เพราะว่าเราเองเนี่ย ถ้าเราดูแลตัวเองให้ดี ดูแลครอบครัวให้ดี ให้เข้มแข็งแข็งแรง มันก็เป็นหนึ่งในการที่เราจะช่วยประเทศช่วยโลกได้นะคะ อย่างเหมือน Boonniyom กลุ่มชาวอโศกนะคะ ที่ ที่ทำกันมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี นะคะ ก็ ก็ตัว ตัวซ้อเองก็ได้เจอได้พบได้มีบุญที่ได้เป็น เอ่อ กลุ่มญาติธรรม ถึงแม้ว่าเราจะได้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้โดย เอ่อ โดยตรงโดย แต่ว่าเราสามารถเป็นเพื่อนกัน แล้วสามารถที่จะนำสิ่งที่ดีๆมาปรับใช้ในธุรกิจได้ค่ะ <laughs>
เพราะว่าถือว่าเทศกาลมหกรรมถือศีลกินเจที่จังหวัดอุบลนะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าปฏิบัติที่ตัวเองจริงๆประพฤติที่ตัวเองจริงเราจะไม่มีพิธีกรรมต่างๆ ที่แบบว่าดูแล้วน่ากลัวนะคะ เราเราทำด้วยตัวเองกันจริงๆ
ไม่
คือคุณต้องมากินเอง คุณต้องมาละเว้นเอง คุณต้องมีเมตตาธรรมเองใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ เพราะว่า อ่า ตัวเราทำอะไรเราจะต้องได้ตัวนั้น ถ้าเราจะเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นผู้นำ เพราะว่าการเป็นผู้นำนี่มัน มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะทำอะไร แล้วทำให้เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่น เป็นต้นแบบให้กับลูกหลานครอบครัว มันอยู่ที่เราค่ะ ที่เราจะต้องสร้างตัวเราให้แข็งแรง สร้างตัวเราให้เข้มแข็ง เพื่อที่เราจะได้มี อ่า ความสามารถ มีเวลา แล้วก็มาแบ่งปันคนอื่นได้ค่ะ อันนี้เรื่องที่เราต้องทำก่อนนะคะ ทำกับตัวเราก่อน แล้วถึงจะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ค่ะ
ค่ะที่ยงสงวนเนี่ยค่ะเปิดบริการอาหารเจตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ ที่ ที่ยงสวนก็ตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สองทุ่มนะคะ ก็ของยงสวนเองเราเป็นคนจีนเนาะ แล้วก็อยู่ในประ อยู่ใน ในประเทศไทย ก็ ก็เราก็มีชาวจีน มีชาวไทย มีชาวลาว มีชาวเวียด ก็ ก็ ก็อยู่ด้วยกันมานาน ก็ผสมผสานระหว่างว่าเจจีน เจไทย เจลาว เจ เจ เจเวียด เป็นผักเป็นอะไร ก็หลายๆอย่างนะคะ เรา เรา เราเหมือนกับว่าเราทำให้ ให้รู้สึกว่า เฮ้ย เจเนี่ยกินง่ายอร่อยด้วยนะ ไม่จำเป็นที่ว่าเจจะต้องเป็นแบบโบราณที่ ที่มันๆเลี่ยนๆ
มันมันเลี่ยน
ไม่ใช่ละ ก็คือเจเพื่อให้ปรับตามยุคตามสมัยที่จะ ที่จะทำให้ ให้ทุกคนสามารถ เฮ้ย กินแล้วอร่อย สะอาด เออ รสชาติเจเป็นอย่างนี้เหรอ เออ อย่างนี้น่ะค่ะ ค่ะ <laughs>
ๆอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราคั่วคั่วตรงนี้เลยกวนกวนสดๆเลย
อ๋อ อ๋อโอ้โฮเยี่ยมเลยเนาะ
ทำเองหมดทุกอย่างค่ะ
เป็นคล้ายๆเอ่อกายศาสตร์
กายศาสตร์ ไม่หวานเพื่อสุขภาพให้ซอไปทาน
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
<laughs> จะบอกว่าถือว่าเป็นของฝากนะคะที่เนี้ย
<laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะเออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ซ้อนแล้วบ่มีหยังฝาก
บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเขากวนทุกวันค่ะกวนใหม่อยู่ตรงนี้กวนกวนสดๆเลย
<laughs> โอ้เหรอคะ อ๋อ กายศาสตร์
กะทิก็จากราชบุรีน้ำตาลโตนดอัมพวาทำมาใหม่กวนใหม่ๆเลย
โอ้โฮเยี่ยมเลย
耶尼提利耶那来金子地里，是尼那婆耶摩那萨婆诃，悉多耶萨婆诃，摩诃悉多耶萨婆诃，悉多耶伊斯本来耶萨婆。